สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องสวนลุงเพ็ชรเรานะครับ ก็พาท่านผู้ชมเข้ามาดู กิ่งพันธุ์นะครับ ต้นพันธุ์ของละมุดพันธุ์สาลี่ยักษ์อย่างที่เห็นนะครับ ผลที่เห็นที่เห็นอ่าที่ห่ออยู่เนี่ยคือห่อผลเขานะครับ จะดกมากลักษณะเนี้ยและผลที่เห็นอยู่นี่ครับ ใหญ่ๆในลักษณะนี้ นี่ขนาดข้อดีของเขานะครับ คือเนี่ยทนแรง ลักษณะอย่างที่เห็นนะครับ คือแทบจะไม่เคยได้รดน้ำเลยครับพื้นพื้นตรงนี้เราทำยกโคกนะครับ ไว้สำหรับปลูกบ้านแล้วก็ปลูกต้นไม้เอาไว้ อย่างเช่นละมุดเนี่ยที่เห็นนะครับ สามารถทนแรงมากนานๆจะมารดน้ำทุกครั้ง แต่ไม่ใช่ว่าไม่รดเลยนะครับ คือระยะแรกเนี่ยก็เริ่มปลูกเราต้องรดนะครับรดก่อน
อย่างผลที่ลุงถืออยู่นี่น้ำหนักประมาณเท่าไหร่คะประมาณ
อ๋อที่เห็นอยู่นี่ก็คืออยู่ที่ประมาณสองขีดฝ่า โดยเฉลี่ยก็คือสามสี่ลูกกิโลครับ
ประมาณ สามสี่ลูกกิโลนะคะ
แต่เคยใหญ่สุดนะครับ เคยใหญ่ถึงครึ่งกิโล
ค่ะ ก็คือเป็นไม้ที่ให้ผลดี
เนี่ยที่เห็นเลย
การดูแลรักษาก็คือไม่ต้องไม่ต้องดูแลรักษาอะไรบ้างมากนะคะ ก็แค่รดน้ำค่ะ ดูนะคะเนี่ย อันนี้คือเราปลูกแบบทิ้งๆฟ้างๆด้วยซ้ำไปนะคะ
ใช่ครับ ที่เห็นเนี่ย
ผลดกมากเลยนะ
แล้วทนแรงมากไม่ต้องกลัว พอให้เขาอยู่ตัวแล้วปลูกประมาณสักหนึ่งปีไปแล้วเนี่ยแทบจะไม่ต้องดูแลอะไรให้ธรรมชาติเลี้ยงก็อยู่ได้ครับ
ใช่ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ปลูกไว้ทาน ปลูกไว้จำหน่ายนะคะ สนใจพันธุ์นี้น่าน่าน่าปลูกมากเลยค่ะสำหรับพันธุ์ละมุดพันธุ์สาลี่ยักษ์นะคะ
พอดีเห็นนี่ก็ต้นประมาณสามสี่ปี
ค่ะ ต้นนี้ปลูกสามสี่ปีแล้ว แต่ว่าเราปลูกประมาณ สามสี่เดือนก็เริ่มเห็นดอกเห็นผลแล้วค่ะ เพราะกิ่งพันธุ์ที่เราจำหน่ายไปจะเริ่มมีดอกมีผลติดไปบ้างแล้วในบางต้นแล้วนะคะ
มีมีทุกรุ่นเลยครับนี่ที่เห็นเนี่ยมีรุ่นนี้
อย่างที่เห็นนะคะจะมีลูกใกล้แก่
รุ่นนี้ รุ่นดอก
มีลูกเพิ่งออกใหม่
มีตลอด
มีรุ่นดอกนะคะ มีหลายรุ่นเลยค่ะ ค่ะ สนใจกิ่งพันธุ์นะคะ ติดต่อมาได้ทางช่องสวนลุงเพ็ชรพันธุ์ไม้นะคะ อ่า เรามีไม้ผลพันธุ์ดีๆจำหน่ายนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตามช่องสวนลุงเพ็ชรพันธุ์ไม้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สนใจติดต่อสอบถามได้ทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า หนึ่ง สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะคะ หรือจะเข้าไปชมในเพจทาง เฟซบุ๊ก ก็ได้นะคะ ชื่อเพจสวนลุงเพ็ชรพันธุ์ไม้ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ